วันนี้เดี๋ยวน้องภูมินะครับพาสาวซ้อนท้ายครับ อ้าวไปเลยโอ้โห โอ้ย เอาไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน ขับดีๆนั่งขับดีๆ โอ้โหตอนนี้นะครับน้องภูมิพาพี่ครีมซ้อนท้ายนะครับรถมอเตอร์ไซค์ คันใหม่ของน้องภูมิ ไปเที่ยวไหนกันครับ โอ้โหไปเที่ยวกับน้องภูมินะครับโอ้โห ไปซื้อขนมไหน เซเว่น ได้โอ้โหไม่ได้ครับรถเยอะข้างนอกอ่ะ โอ้โห ซื้อขนมซื้อขนมอ้าวเลี้ยวกลับก่อนไปซื้อขนมร้านข้างในเลี้ยวกลับภูมิโอ้ เอาพระมาเราไปดูใกล้ๆพระดิ ไปพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆพระเลยครับ โอ้โห นี่นะครับโอ้โห ปล่อยมือไหว้พระด้วยครับค่อยไหว้เดี๋ยวค่อยไหว้เดี๋ยวค่อยไหว้ เดี๋ยวค่อยไหว้ เดี๋ยวค่อยไหว้ ขับรถก่อน โอ้โห อย่างนี้เปิดเพลงฟังให้พี่กิมฟังด้วยกันน่ะ โอ้โหเจอแมวนู่นข้างๆนู่น บายบายแมวก่อน ไปภูมิตกถนนแล้วไปครับ โยโย่โอ้โหเปิดเพลงเต้นกันด้วยครับ เอาไปเลย มีหลายเพลงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จ้า โอ้ยตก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 เดี๋ยวพ้นมาครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอียงครับเอียงครับ พี่คิมหวาดเสียวเลยครับ อ้าว ไป พี่คิมหวาดเสียวเลยเลี้ยวแบบ เดี๋ยวน้องภูมินะครับก็พาพี่ครีมเที่ยวหนึ่งรอบในซอยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเลี้ยวไปส่งพี่ครีมนะครับ โอ้ปู่พี่ครีมกลัวไหม ไม่กลัว อ๋อแล้วพี่ครีม ที่บ้านพี่ครีมก็มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม โอ้หมอบหมอบหมอบพี่ครีมหมอบครับ โอ้หมอบ โอ้โห หมอบหมอบครับเฮ้ยภูมิชนล่วงแล้วล่วงแล้วอุ้ยตอนนี้นะฮะคือไม่ไหวนะครับน้องภูมิบอกว่า ซ้อนพี่ครีมไม่ไหวให้พี่ครีมเอารถไถออกมาขี่เองนะครับ นี่นะครับ เออ โอ้โหพี่ครีมก็ขับรถไถเองครับส่วน น้องภูมิก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามดูห่างๆครับ เปิดเพลงได้ครับน้องภูมิเปิดเพลงได้ โอ้ยพี่ครีมจะเข้าป่าแล้ว ภูมิมีเพลงนะ เอาระวังชนนะ โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โหภูมินำไปแล้วครับภูมินำไปแล้ว เอาครีมตามไปเร็ว โอ้โหภูมิต้องกวักมือเรียกพี่ครีมครับ โอ้ตอนนี้รถไถกับรถมอเตอร์ไซค์เอ้า รถไถกับรถมอเตอร์ไซค์ใครจะแรงกว่ากัน เอาพี่ครีมหน้าเสียแล้วครับตอนนี้
พี่กินหนังหน้าหลับเลย
แข่งกันแล้วครับตอนนี้ใครจะถึงก่อน มา โอ้พี่ครีมจี้มาแล้วพี่ครีมจี้ข้างหลังแล้วน้องภูมิระวังนะ โอ้โห จี้มาติดๆครับ น้องภูมิถึงไปแล้วครับโอ้โหเย้